สวัสดีครับสมาชิกเป็นยังไงกันบ้างครับ นี้ ก็ยังรออยู่เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เข้ามารดน้ำนะครับเพราะว่าแล้งมา สี่ห้าวันแล้วนะครับ ดินเพิ่งจะ แห้งนะครับ อันนี้พื้นดินเดิมนะครับ อันนี้ดินดินยังพื้นยังมีความชื้นอยู่นะครับเนี่ยนะครับยังถือว่ายัง ชื้นอยู่มากนะครับเพิ่งจะแห้ง ต้นก็ สอยแขนงไปเล็กน้อยนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะว่ากระตุ้น ให้ยอดออกนะครับ อันนี้ก็ยังรอ ยอดกลางอยู่นะครับ เนี่ยนะครับกิ่งล่างๆก็เพิ่งจะแทงยอดนะครับ ก็เลยต้องเข้ามากระตุ้นน้ำนะครับให้ เขาออกมาเร็วขึ้น ก็คือเรากระตุ้นช่วยนะครับ เนี่ยครับ ก็สถานการณ์ ตอนนี้นะครับ ใต้ตอนบนชุมพรเนี่ยข้อมูลก็ ดอก เริ่มที่จะมาแล้วนะครับ กิ่งนี้โดนราใบติดนะครับเนี่ย ผม เอาใบที่เป็นเชื้อราไปเผานะครับ เผาแล้วก็พ่นยาเชื้อราปกตินะครับ ยาเชื้อรามีหลาย ชนิดนะครับลองไปเลือกกันดูนะครับ แต่ว่าพ่นไปสองสามครั้งนะครับก็ไม่ได้พ่นแล้วนะครับช่วงนี้ก็ความชื้น น้อยลงนะครับ ยอดก็ ยังรออยู่นะครับ อันนี้นวลทองจันทร์นะครับก็ ใบก็จะแปลกๆหน่อย อันนี้น้ำนะครับผมใช้น้ำ ธรรมชาตินะครับเนี่ย เพราะว่า ตอนนี้นะครับ เพิ่มเป็นสองอ่าเพิ่มเป็นสอง หัวนะครับสปริงเกอร์หนึ่งร้อยห้าสิบลิตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ไปเอาปั๊มใหม่มานะครับซื้อปั๊มมิตซูมาห้าแรงสามนิ้วนะครับ ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าลิตร นะครับ สูบน้ำได้ เจ็ดหมื่น กว่าลิตรต่อชั่วโมงเนี่ยผมคิดว่า สองร้อยห้า ประมาณห้าร้อยหัวนะครับมินิสปริงเกอร์เนี่ยก็ วอลเลนดอปน่าจะ พอดีนะครับชั่วโมงหนึ่ง ก็ คิดง่ายๆนะครับก็ หนึ่งร้อยห้าสิบลิตรต่อชั่วโมงก็ต้นหนึ่งใช้น้ำสามร้อยลิตรนะครับ สามร้อยลิตร แล้วก็ สามร้อยนะครับสามสองก็หก หกหมื่นนะครับก็ประมาณคร่าวๆนะครับ หมื่นลิตร สองร้อยต้นนะครับก็ประมาณหกหมื่นลิตรก็น่าจะประมาณชั่วโมงนึง ได้นะครับเราไม่ต้อง เปลี่ยน เดินเปลี่ยนน้ำบ่อยนะครับอันนี้ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูวงน้ำนะครับอันนี้น้ำธรรมชาตินะครับไม่ได้ไม่ได้มีการจ่ายค่าประปาใดๆทั้งสิ้นเป็นน้ำ ภูเขานะครับท่อสองนิ้ว เมนสองนิ้วแล้วก็ เดินที่ต้น ก็จะเป็น สี่หุ่นนะครับสี่หุ่น เดี๋ยวผมให้ดูนะครับวงน้ำเดินเนี่ยพอเพิ่มเป็นสองหัวนะครับแทบจะ ไม่กว้างเลยนะครับ รัศมีแค่ประมาณ กลางแขนน่าจะสองเมตรได้นะครับ ปกติมันได้สามเมตรครึ่งนะครับหัวเนี้ยถ้าแบบน้ำปกตินะถ้าเราใช้ปั๊ม นะครับก็เลยมีปัญหา นะครับวงน้ำวงน้ำแคบเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของการทำดอกนะครับก็คือว่า ดอก จะออกป่าปลายไม่สม่ำเสมอนะครับ ข้างล่างเนี่ยจะไม่ออกนะครับก็คือออกน้อยนะครับออกน้อย อันนี้ก็เลย รีบทำการเปลี่ยนปั๊มนะครับเพราะว่าจะกระตุ้นดอก ปั๊มก็ห้าแรงนะครับตัวตัวตัวค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับก็สามคูณสามนิ้วแต่ว่ายังไม่ได้ต่อนะครับเดี๋ยวต้องให้ลุงมาต่อให้อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าไฟฟ้าเนี่ยผมก็ไม่ค่อยกล้ายุ่งนะครับ รู้บางนิดหน่อยนะครับแต่ว่า อันตรายนะครับ โอเคเนี่ยครับวงน้ำประมาณเนี้ย อันนี้ต้นก็ น่าจะ นี่ครับน้ำธรรมชาตินะครับ ใช้กันประมาณ สามสี่ หมู่บ้านนะครับท่อก็ประมาณประมาณน่าจะสิบกว่านิ้วนะครับ ท่อมีนก็เท่ากับเสาไฟฟ้านะครับ อันนี้ต้นหลงลับแลอันนี้ผมเพิ่มบัวมินิสปริงเกอร์อันนี้ก็น้ำ ที่เห็นโคนต้นเนี่ยจะเตียนเตียนอยู่นี่ก็ก็เป็น น้ำนะครับตอนที่ฝนตกหนัก ท่วมนะครับตรงนี้ก็ต่ำ ก็ท่อน้ำก็ลอยไปเลยนะครับตรงนี้ อันนี้ ต้นนี้ก็จะเป็นหลินลับแลนะครับ ปีที่แล้วออกดอกนะครับแต่ว่าไม่ได้เอาลูกนะครับ ออกมาประมาณเดือนสิงหานะครับปีที่แล้วแต่ว่าปีนี้ผมตั้งใจจะ ให้เขามีลูกดูนะครับว่าจะติดหรือเปล่า โอเคนะครับ ตอนนี้ภาคใต้เราที่ไหน ทำดอกแล้วบ้างหรือลงสารแบคโคแล้วบ้างนะครับก็ ส่งข้อมูลมาคุยกันได้นะครับ ของผมก็ยังเหมือนเดิมครับปกติ ยังรออยู่นะครับ โดยรวมใบก็จะประมาณนี้ครับ เริ่มเป็นรอนเป็นรอน ได้แสงแดดก็ด้วยนะครับ สัปดาห์นี้เต็มๆเลยนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ทำการสะสมอาหาร นะครับ ตอนนี้ก็ทำสะสมอาหารอยู่ด้วยนะครับ พรุ่งนี้ก็อีกวันหนึ่งนะครับ เพราะว่าหยุดจนถึงปีใหม่นะครับ สมาชิกหรือเพื่อนๆอยู่ จังหวัดไหนกันบ้างที่ทำดอกไปแล้วก็ คุยกันได้นะครับ ภาคใต้ของเรานะครับ ส่วนข้างบนภาคเหนือก็ ภาคเหนือตะวันออกอีสานพวกนี้ก็น่าจะมีดอกกันหมดแล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะลูกขึ้นลูกไปแล้วผมว่านะครับ เท่าแม่โป่ง นะครับ ข้อมูลก็จะประมาณนี้นะครับ ใต้ก็เริ่มออกมาปะปลายบ้างนะครับ ฝั่งชุมพรน่าจะ ออกกันเยอะแล้วแหละนะครับ ฝั่งชุมพรเนี่ย ส่วนใต้ตอนล่างนะครับ คิดว่าบางจังหวัด ที่ลงสารไปแล้วก็น่าจะมีนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ย ยังรอประมาณกลางเดือนมกรานะครับ ข้อมูลก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรซับ ซ้อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ